สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับ มื้อนี้นะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับผม หลังจากที่ฝนตกไปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ปลาในสระนะครับ ปลาในบ่อเลี้ยงนะครับผม ออกบักอย่างหลายนะครับผม เพราะว่าน้ำล้นนะครับ น้ำล้นจากบ่อนะครับ น้ำล้นจากบ่อเลี้ยงปลานะครับ ล้นออกมาเลยนะครับ ฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่แล้วน้ำล้น เฮ็ดให้ปลานะครับ เต้นออกหมดนะครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกที่เลี้ยงไว้นะครับผม เต้นออกมานะครับ ผมก็มาจับเอานะครับ จับอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณน้ำขังนะครับ น้ำขังอยู่บริเวณนี้นะครับ ปลาอยู่นี่นะครับ แต่ว่าฝนตกแฮงนะครับ ช่วงเวลากลางคืนนะครับ ฝนตกแฮงนะครับ บ่ฮู้ว่าปลาสิพื้นไปหม่องใดแน่ๆนะครับผม ส่วนตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็เป็นกำแพงกั้นนะครับ เป็นกำแพงกั้น ปลาอาจสิหลุดออกไปแน่นะครับ อาจสิหลุดออกไปทางข้างนะครับ แต่ก็จับได้ส่วนหนึ่งนะครับ จับปลาใส่บ่อเลี้ยงปลาไว้คืนนะครับ ประมาณ 2 กิโลนี่นะครับ ส่วนที่หลุดออกไปก็บ่ฮู้คือกันนะครับผมว่าสิหลุดออกไปหลายส่ำใดนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิเข้ามาเบิ่งนะครับ มาพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าสิแก้ไขจั่งใดนะครับ เวลาฝนตกนะครับผม อาจสิได้ใส่นะครับ ใส่ตาข่ายนะครับ หรือว่าเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อให้น้ำระบายออกช่วงเวลาฝนตกแล้วน้ำมันล้นนะครับผม น้ำล้นออกจากบ่อนะครับ น่าจะได้เจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อให้เป็นระดับน้ำนะครับ เวลาน้ำล้นขึ้นมาปุ๊บ แล้วให้ระบายน้ำออกนะครับ ให้น้ำมีขีดจำกัดนะครับ ในบ่อนะครับ แล้วก็ให้ล้นออกมานะครับ ไอ้ส่วนที่น้ำล้นนะครับ ให้มันไหลออกนะครับ เพื่อบ่ให้ปลากระโดดออกได้นะครับผม ปลาออกหลายนะครับ มื้อนั้นนะครับ แต่บ่ฮู้นะครับว่าสิหายหลายส่ำใดนะครับ ว่าปลาดุกสิออกไปแล้วหายหลายส่ำใดนะครับ ส่วนที่จับได้ก็ประมาณ 2 โลนะครับ 2 โลกว่านะครับ สิจับเอาไปลงไว้ในบ่อคืนนะครับผม นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็เลี้ยงเป็น ผมก็ปล่อยเป็นปลาดุกนะครับ เป็นปลาดุกแบบธรรมชาติอยู่นะครับผม บ่ทันใหญ่นะครับผม ส่วนตัวใหญ่แล้วผมก็เอาย้ายไปใส่ในบ่อเลี้ยงปลาปูนนะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อปูนนะครับ เป็นบ่อปูน ปลาที่เต้นออกนะครับ ก็คือในบ่อปูนนี่นะครับ นี่ในบ่อปูนนี่แหละครับ ที่มันเต้นออกนะครับผม ส่วนที่ผมสิแก้ไขก็คือนะครับ นี่ ส่วนระหว่างนะครับ ฝนมันตกนะครับ ฝนตกสาดลงมานะครับ เป็น นี่นะครับ เป็นชายคานะครับ เฮ็ดให้น้ำมันล้นนะครับ น้ำมันล้นในบ่อนี่นะครับ พอน้ำล้นในบ่อนี่ปุ๊บ ปลามันก็เต้นออกนะครับ นะครับ ต้องแก้ไขนะครับ ต้องแก้ไขระหว่างนี่นะครับ อาจสิเจาะเป็นรูนะครับ เจาะเป็นรูครับ เจาะเป็นรูปูนนะครับ เพื่อให้ระบายน้ำออกมานะครับ เวลาน้ำมันสิบ่ได้ล้นนะครับ ถือว่าปลากระโดดออกไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังนะครับผม ส่วนที่เหลือก็คือต้องแก้ไขนะครับ ต้องแก้ไขบ่อเลี้ยงนะครับ ต้องแก้ไขบ่อเลี้ยงปลานี่นะครับผม ก็คือกันเวลาน้ำมันล้น เวลาฝนตกน้ำมันล้นนะครับผม น้ำล้นปลามันก็ต้องเต้นออกได้นะครับ นะครับ ต้องแก้ไข เพราะว่าตอนเช้านะครับ ปกตินะครับ มาให้หัวอาหารนะครับ มาให้หัวอาหารปลานะครับ ปลาสิขึ้นกินหลายเลยนะครับ ขึ้นแย่งกินหลายเลยนะครับ หลังจากที่ว่ามื้อนั้นฝนตกรดน้ำล้นนะครับผม ปลาก็น้อยลงนะครับ รู้สึกว่าปลาสิน้อยลงนะครับผม ครับผม จั่งใดก็นะครับ พาเพื่อนๆเข้ามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่ง มาชมนะครับผม ก็คือ แต่บ่ได้เห็นนะครับ บ่ได้เห็นช่วงเวลาผมจับปลาใส่นะครับ แต่เพื่อนๆก็อาจสิบ่ได้เห็นช่วงเวลาผมจับปลาใส่นะครับ เพราะว่ามื้อนั้นฝนตกแฮงนะครับผม รีบมาจับปลาใส่บ่อคืนนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เพื่อนๆคนใดนะครับผม ที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ซอยกดไลค์นะครับ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการสร้างคลิปครั้งต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับผม